สวัสดีครับ วันนี้มีรถไถฟอร์ดมานำเสนอนะครับ ทั้งสองคันเลยเป็นรถไถฟอร์ดนะครับ คันนี้เป็นรถไถฟอร์ดเจ็ดเจ็ดนะครับผม คันนี้ย้ำนะครับไม่มีเล่มนะครับ เป็นเอกสารใบซื้อขายนะครับผมรถสวยเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ รถสวยมากไม่เยิ้มนะครับ อุปกรณ์ดันหน้าผ่านสามของ ที เอ็ม ที นะครับ อีกคันหนึ่งคันสีส้มคันนี้ก็เป็นเจ็ดเจ็ดนะครับเหมือนกันนะครับ ที สาม นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ อุปกรณ์ดันหน้าผ่านหกนะครับผม เช็คสภาพเครื่องเกียร์พร้อมใช้งานนะครับ อุปกรณ์ก็ดันหน้าผ่านหกเล่มทะเบียนเช็คสีใหม่แต่ยางเดิมนะครับคันนี้ยางเดิมนะครับยางยังใช้ได้อีกนานนะครับผม ถ้าท่านไหนสนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม สี่ สาม เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับ ดูรถได้ที่นครราชสีมาครับผม